เงินล้านเจ้าค่ะ
แล้วได้ไหมล่ะนี่แหละก็คือสิ่งที่ผิดพลาดมากๆคนสอนนี่ก็คือไม่รู้จักคำพุทธเจ้าสอนผิดผิดความจะได้ทรัพย์มาได้เงินล้านไม่ได้มาจากการสวดการอ้อนวอนมันเป็นคติความคิดของพวกพราหมณ์สมณพราหมณ์เหล่าอื่นไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่คำสอนของพุทธศาสนาพุทธศาสนาไม่มีคนที่สอนเรื่องนี้คือคนที่ไม่ใช่สมณะในธรรมวินัยนี้พระพุทธเจ้าไม่นับเป็นสาวกเป็นบุตรเป็นโอรสของพระองค์นะไอ้พวกไปสวดเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือถ้าเงินล้านมันจะมาได้ด้วยการสวดแล้วไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะเออมันโยมไม่ต้องทำงานไม่ต้องเอาเงินเดือนมานั่งสวดเนี่ยเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือนั่นพอไม่ต้องทำเพราะว่าสวดไปเดี๋ยวเงินล้านก็มาโยมดูว่าโยมจะมีกินมีใช้ทุกวันนี้เงินเดือนมาจากไหน